ฮ่า มีแต่อาหารเดิมๆกินทุกวัน อึก็ไม่ค่อยออก เฮ้อ ไม่สบายท้องเลย ไม่ไหวละ ทำกินเองก็ได้ ทำอะไรที่มันดีต่อสุขภาพหน่อยละกัน มูชี่รสชาติอร่อยถูกปากน้องแมว เหมือนเชฟที่เป็นแมวมาทำให้เอง ใครจะไปอดใจไหว
มีเมนูไหนช่วยควบคุมน้ำหนักผมได้ไหมครับ ช่วงนี้น้ำหนักผมขึ้นไม่หยุดเลย
หืมกลิ่นหอมจัง แล้วมีเมนูไหนบำรุงขนสวยๆของฉันได้ไหมนะ
อืม ขอแบบไปช่วยเรื่องก้อนขนด้วยสิครับ
แล้วสำหรับลูกแมวแบบผมมีบ้างไหมครับ ทำไมจะไม่มีล่ะ มูชี่จัดให้ เพราะมูชี่มีส่วนผสมของเนื้อปลา และมีสารอาหารครบถ้วน อาหารมูชี่ได้รับการรับรองว่าครบถ้วนสมบูรณ์จากอัฟโก ประเทศสหรัฐอเมริกา และมูชี่ยังมีหลายสูตรให้เลือกสรรมูชี่ Digestive Care มีส่วนช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น สบายท้องเลยครับ มูชี่ Healthy Growth เหมาะสำหรับลูกแมว มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงมูชี่ Weight Control มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักให้น้องแมวสุขภาพดี ผมจะผอมแล้วครับมูชี่ Hairball Care มีส่วนช่วยในการลดการเกิดก้อนขนให้น้องแมว มูชี่ Beauty Skin and Coat มีส่วนช่วยบำรุงให้ขนสวยเงางาม ทำให้ขนและผิวน้องแมวมีสุขภาพดี Give Moochie to say I love you อยากจะบอกรัก บอกด้วยมูชี่ มาบอกรักพวกเราด้วยมูชี่กันเยอะๆนะครับ